สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับโอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน อี พี ที่ สองร้อยเจ็ด นั่นเอง
นะ
หลังจากเมื่อพี่แล้วก็จบไปแล้ว
นะฮะ
กับศึกในเมือง
เออเมืองอะไรนะ
เมืองอะไรนะอ่ะสักเมืองนึง
อ่า
อ่ะก็เป็นเมืองในในการดูแลของจังหวัดเทียนโตนั่นแหละ
อ่ะฮะ
ก็แบบอ่ะเหมือนไอ้เจ้าเมืองมันก็เกิดการทรยศหักหลังขึ้น
ครับ
อืม
เป็นไส้ศึกอีกทีหนึ่งให้กับฝั่งของเจ้ายันยุทธ
ครับ
จนแบบว่าทั้งจักรพรรดิของจังหวัดซินหลัว แล้วก็รวมถึงเสียเปิงเสียเปิงเนี่ยเกือบเอาตัวเองไม่รอด
อืม ครับ
อือหือ
เลยนะแต่ว่าถังซานก็มาช่วยทัน
ช่วยไว้ได้
พอดีจนแบบก็ขับไล่พวกนั้นออกไปหมดเลย
อืม
ใช่
แล้วสุดท้ายก็เหมือนกับวางแผนอันใหม่แล้วว่าจะรับมือกับจักรวรรดิยุทธยังไง
ครับ อืม
โดยทุกคนก็เลือกแล้วก็คือเหมือนจะให้ตัวถังซานเนี่ยกลับไปไปฝึกฝนให้เสร็จ
ฝึกให้เสร็จอืม
ให้เป็นเทพ
เพื่อจะได้บรรลุเป็นเทพสมุทรแล้วก็จะได้แบบมาลงมือต่อสู้
อือหือ
อ่า
กับพวกนี้ได้อย่างเต็มที่มากขึ้น
ครับผม
ใช่
นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อ reaction ของอนิเมะเรื่องนี้ใน อี พี ที่ สองร้อยเจ็ด นะครับผม
ตอนที่สองร้อยเจ็ด แค่ไม่กี่วัน ทัพวิญญาจารย์พิทักษ์แคว้นพ่ายแพ้ย่อยยับ รวมทั้งเมืองซีหลู่
เออเมืองซีลู
ตอนนี้เราเสียเมืองสำคัญใต้อานัตไปหกเมือง
เริ่มตีกลับ
ฟาบาติดภารกิจ จึงมีบัญชาให้หน้าหน้าไปยังแนวหน้า พร้อมจัดหากำลังเพิ่มระหว่างทาง ไม่นึกว่าต้องให้หน้าหน้ามาตามล้างตามเช็ด ถังซาน
อ้าว
หน้าหน้าจะนำหน่วยย่อยทำลายล้างไป ซึ่งเป็นยอดฝีมือที่ฟาบาฝึกฝนด้วยตนเอง วิญญาณพรหมยุทธ์ห้าท่าน น่าจะอารักขาหน้าหน้าให้ปลอดภัยได้ ส่วนเจ้าถังซาน หน้าหน้ารู้ว่าต้องจัดการมันยังไง
จัดการไม่ลงหรอกเดี๋ยวทรง
เพราะว่า เพราะว่าเขามีเรื่องส่วนตัวกันอยู่
แต่เขาไม่เหมือนตอนนั้นแล้วนะเธอ
เขาแบบกลายเป็นแบบว่าเหมือนเป็นเกลียดไปแล้วตอนนี้เป็นแค้นไปแล้ว
เร็วเข้า เราต้องไปรวมกับทัพหลวงก่อนฟ้าสว่าง
ฟ้าสว่าง
ไม่ได้การ ไอ้สังหารรุนแรงมาก
อุ้ย
อะไรวะเนี่ย
ไอสังหาร
เออเป็นค้างคาว
นั่นใครเนี่ย นั่นมัน
โว้ อุ้ย
ออกมาได้ด้วยเหรอ
เออใช่ไหมคนนั้นใช่ไหมที่อยู่เมืองสังหาร
ใช่ที่อยู่เมืองแห่งการสังหาร
เออ
อ๋อ
ดูจากความเร็ว อีกเดี๋ยวก็ถึงบริเวณรอบๆป่าซิงโตแล้ว ในสายลมมีกลิ่นคาวเลือด เสี่ยวอู้
ไปป่าไปป่าไปป่าเหรอ
แสดงว่าอยู่ใกล้กันแล้วงั้น อืมอาจจะแบบใกล้ๆกัน
อืม
เขตแดนเทพสังหารตื่นเต้นดีใจ ราวกับว่าเจอพวกเดียวกัน
โอ้เจอพวกเดียวกันด้วย
การยับยั้งของแสงแห่งเทพสมุทรกลับไม่อาจตัดขาดปฏิกิริยาแบบนี้ได้ ต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เนตรปีศาจสีม่วง
ไป
แถมมีคนตรึงเขตแดนเทพสังหารที่สลักอยู่บนค้อนห้าวเทียนก็เพื่อจะเอาไว้ผ่านพลังจิต พลังจิตแข็งแกร่งเช่นนี้
อืม
คนผู้นี้ต้องเป็นผู้แข็งแกร่งระดับราชธินานามพรหมยุทธ์แน่
โห
วิญญาจารย์เหล่านี้พลังไม่ธรรมดาแถมผูกพันธมิตรกันไม่น่าเชื่อ
อุ้ย
อือ
ที่แปลกกว่าก็คือที่นี่มีร่องรอยการต่อสู้ดุเดือดอย่างเด่นชัด ในอากาศก็มีกลิ่นเลือดเข้มข้นมาก แต่กลับไม่เห็นคราบเลือดเลยสักหยด นี่มันเสียงหูเลี่ยนนะหรือว่า
โห
โอ้โห โอ้โหย
แล้วพลังของราชันสังหารไม่ออกเลย คือเป็นแบบนี้
เหมือนดูดเลือดดูดเนื้อหมดเลยป่ะกินอะ
คืนทำลายล้างมีหวังจบเห่แน่
หืม ปาด
เลือดของข้ามันกำลังระเหยไม่ยอมหยุด มันเกิดขึ้นก็เพราะพวกเจ้า ในที่สุดเจ้าก็มา เพราะต้องรอเจ้า ข้าถึงปล่อยนางไว้นานขนาดนี้
ราชันสังหาร ผู้ที่ตรึงเขตแดนเทพสังหารของข้าก็คือเจ้านี่เอง
เอาละตกหลุมรักอีกแล้ว
อืม
เหมือนมาช่วยอ่ะ
นี่ ไป
เป็นเจ้าสองคนที่มีชีวิตอันต่ำต้อยที่ทำลายเมืองแห่งการสังหาร
สมุนไพรเซียนของข้าไม่เสียเปล่า กษัตริย์แคว้นต่ำซามเช่นนี้ก็ไม่ควรจะมีอยู่
อ๋อ อ๋อที่หยอดลงไปคราวนั้น
ช่างเป็นเกียรติยิ่งนักที่ได้เป็นคนทำลายเมืองแห่งการสังหาร
เออ
ตายซะ
แค้นเลย
บึ้ม
ทักษะวิญญาณสลายไปงั้นเหรอ
ในเขตแดนสังหารของข้า ทักษะวงแหวนวิญญาณทุกอย่างล้วนใช้ไม่ได้ผล
ดูเหมือนที่ใช้ทักษะวงแหวน
อืม
อ๋อเหมือนที่เมือง
วิญญาณไม่ได้คงเกี่ยวข้องกับเขตแดนเทพสังหาร แค่ราชันสังหารก็รักษาเขตแดนกว้างใหญ่เช่นนี้ไว้ได้ยาวนานมาก
โห
ทักษะของเขาอยู่ในระดับอันน่าสะพรึงแค่ไหนกัน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้โห
อ้าวน้องไปเลย
หายไปเลยอ่ะ
โอ้โห
หากเจ้ายอมมอบยาถอนพิษให้ข้าตอนนี้ข้าจะทบทวนเรื่องศพเจ้าดีไหม
อืมไปขู่เขาเป็นศพอีก
แค่สมุนไพรเซียนต้นหนึ่งจะมียาแก้พิษได้ยังไง
ชั่วช้านัก ตายซะเถอะ
ฮะระวังชั่วพริบตา
โอ้ อืม
แรงอยู่แรงอยู่
เจ้าผนึกทักษะวงแหวนของข้าได้แต่ผนึกเคล็ดวิชาสำนักถังไม่ได้หรอกเคลื่อนไหวดังเงาไพร ทักษะกระดูกวิญญาณขาซ้ายปีศาจหวานปีศาจวานเพชฌฆาต
ใช้กระดูกวิญญาณได้
อื
อืม
ม
ฝันฝันฝัน
โหดว่ะ
พลังแข็งแกร่งมาก
อืม
นอกจากผู้อาวุโสปัวไส้ซีไม่มีใครรับกระบวนท่านี้ได้ง่ายๆและที่น่ากลัวคือเขายังไม่ได้เผยวงแหวนวิญญาณ
อืม
คิดจะใช้พลังชั่วร้ายมาโจมตีราชันสังหารอย่างนั้นเหรอ ข้ารู้สึกเศร้าใจแทนเจ้าจริงๆ
วงแหวนกับกระดูกวิญญาณใช้กับเขาไม่ได้ ดูจากที่เขาต่อสู้กับหูเลี่ยงหน้า เขตแดนเทพสังหารจะถูกเขตแดนสังหารยับยั้งอย่างรวดเร็ว
อืม
ป่าไม้เป็นสนามรบของเขตแดนเงินครามสรรพสิ่งทั้งหลายเขตแดนเงินคราม
เออ
เออกูเป็นไรแกแดนมาสิ
สรรพสิ่งทั้งหลาย
ได้ทองกลืนกลาย
โอ้โห
โอ้โห
น่าจะเอาไม่อยู่
จะอาศัยพื้นที่พลิกได้เปรียบเขตแดนประเภทพฤกษฆาตของเจ้าจะต้านเขตแดนของข้าไหวเหรอ เขตแดนสังหาร นั่นคือเขตแดนที่เกรี้ยวกราดที่สุดในโลก
โอ้โห
โอ้
อ้า
หนีไม่รอดนะ
ว
ไม่ตาย
อืม เริ่มเลย
เริ่มเลยปีศูนย์
โอ้
มาแล้ว อย่างเท่
ภายใต้การยับยั้งของเขตแดนพลังชีวิตของเขตแดนเงินครามถูกพลังการล่มสลายของเขตแดนสังหารสยบ แต่พลังเทพของเทพสมุทรมีขอบเขตยับยั้งลมปราณชั่วร้ายของราชาสังหารอย่างสมบูรณ์
โอ้โห
นี่แสงแห่งเทพสมุทร
สมบูรณ์ด้วย
ยังย้ำเขตแดนได้
อืมเออ
โอ้โห
เออ อืม นึกว่าดู โฟร์ ดี เอ็กซ์
จริง
นั่นขอนเท่าเทียนเลย
เออ
ฮะ
ใช่เพราะเมื่อกี้เออ
ใช้คอนเออ
มีคอนเท่าเทียนก็ต้องเป็น สำนักเท่าเทียนดิ
ปล่อยให้เขาลงมือไม่ได้ นี่มัน
เป็นดาบข้างในเหรอ
กดได้
อ๋อเป็นดาบด้วย โห
อืม
แรงกดแข็งแกร่ง แทบจะทนไม่ไหวแล้ว
โอ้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 
นี่มัน
หุย
ชำระล้าง
เออ
กำลังชำระล้าง
เออ
การโจมตีอย่างเต็มกำลังกลับถูกสลายลงได้ง่ายๆพลังวิญญาณและพลังจิตก็ถูกยับยั้งจากรอบด้านพลังเขาไม่ด้อยกว่าผู้อาวุโสปูไซซีเลย ดาบเล่มนั้นมีพลังเทียบเท่าตีศูนย์เทพสมุทร
โอ้โห
บวกกับริ้วรอยบนหน้าผากเขาต้องเป็นผู้สืบทอดพลังของเทพสักองค์แน่
อ่า
และในเสี้ยววินาทีสุดท้ายเขาลงมือฆ่าข้าได้แท้ๆแต่กลับดึงพลังคืน
ขอบใจมากเจ้าหนุ่ม
ขอบใจเลย
หากไม่ได้แสงแห่งเทพสมุทร ข้าคงหลงทางอยู่ในความชั่วร้ายสีเลือดตลอดกาลเป็นเจ้า
อ๋อ
ที่ช่วยข้าสำเร็จร่างครึ่งเทพนี้
อ้าวช่วยกัน
การเปลี่ยนแปลงของผู้อาวุโสเกี่ยวข้องกับการทดสอบบัลลังก์เทพหรือไม่
คนนั้นก็คือ ก็คือ โอเค
เพื่อทำคำสัญญาให้สำเร็จ
อ๋อ
อือหือ
คนคนนั้นก็คือ
เออคือ
คือ
ก็คือ
นั่นแหละ
คือเขาจะบอกแต่จริงๆเราก็รู้ รู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไร
รู้อยู่แล้วอ่าฮะ
ก็คือก็คือถังเฉินนั่นแหละ เอาง่ายๆทุกคนเพราะว่ามันมีภาพในหลายๆ
ใช่
อี พี ที่โผล่ขึ้นมาเก็บที่เวลาปวดที่เวลาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เกี่ยวกับคนคนนี้ก็จะมีหน้าถังเฉินมาตลอดอะไรเงี้ย ก็ทำให้รู้ว่า
ใช่
อ๋อ ก็คือคนที่คุมแดนไอเขตแดนไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
เทปเมืองเมืองสังหารนะ
ราชันสังหาร
เออ มาตลอดก็คือถังเฉิน
ฮะ
อืม
ซึ่งก็คือเป็นปู่ของถังซานอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็คือเป็นคนในสำนักข้าวเทียนนั่นเองนะครับ ก็ตอนแรกเอะแต่ตอนเห็นที่เป็นคอนละ
อืม
ก็แบบ ทำไมอยู่ดีมีคอนเท่าเทียน
ตอนแรกอะ
อืมเออทำไมใช้ค้อนอะไรอย่างงี้
แวบแรกอะนึกว่าเป็นขวานหรืออะไรสักอย่างตอนมันผ่านไปเพราะมันเห็นแบบแค่
เออ
อ่าใช่
นิดเดียวแล้วพอแบบมันค้อนแล้วก็อ้าวอย่างเงี้ย
เออ เอาก็นะ
เอาแล้วก็แบบงั้นก็ต้องเป็นคนในสำนักข้าวเทียนสี่
อืม
เออแล้วก็มันมันมีดาบซ่อนอยู่ในในคอนด้วยปะ
อะไรเงี้ยเออ เออ
ใช่เออ
เมื่อกี้เนี่ย ที่ออกมาอย่างเท่เลยนะ แล้วเขาก็บอกว่าต้องขอขอบคุณถังซาน
อืม
ที่แบบว่าเหมือนใช้พลังจากตีศูนย์น่ะเป็นแสงเทพสมุทร
แสงเทพสมุทรเนี่ยแหละช่วยชำระล้างสิ่งที่แบบเหมือนเป็น
เป็นเป็นสิ่งชั่วร้าย
ความชั่วร้ายสีเลือดที่ครอบงำตัวเขาอยู่เนี่ย
อืมอืม
เออ
เออให้มันแบบหายไปอะไรเงี้ยเออ
หายไปแล้วก็กลายเป็นร่างครึ่งเทพ
ครึ่ง
เครื่อง
อย่าง
เทพอืม
เทพ
สมบูรณ์ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้
อ่า
เออ
ให้สำเร็จน่าจะให้สัญญาไว้กับโปรเซ
ฮะ โปรเซ
โปรเซ
ซีแล้วแหละ
ซี
ซีอ่า
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวต้องมารอดูว่าเรื่องราว story ของของเขาอะ
อืม
อืม
จะเป็นยังไงทีนึง
โอ้ถ้าเขาโอ้โหถ้าเขากลับไปเจอกันนี่จะเป็นยังไงเนาะ
เออนั่นน่ะสิ
เอออาอาจจะเกี่ยวเนื่องกับไอ้นี่ก็ได้ปะไอ้ที่แบบว่าสมมติว่าที่เราสงสัยกันอยู่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติถังซานเอ่อตัวไม่ไม่ใช่ถังซานสินี่หงหลงอ่ะเขาเป็นผู้สืบทอดคนต่อไปแล้ว
เออ อ่า
อืม
อ่าฮะ
แล้วเขาเองอ่ะตัวของเขาเองโปรเซซีอ่ะเขาจะต้องแบบ
อาจจะต้องตายใช่ไหม
ต้องตายไหมแล้วกับการที่แบบถังเฉินได้กลับไปหาเขาจะแบบสามารถช่วยชีวิตเขาได้หรือ
เออ
ช่วย
เปล่าอะไร
อืมอืมอืม
อ่าฮะ
นี่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้นะ
เออ
เออก็ต้องไปรอดูกันรอดูกันนะครับก็โอเคก็เรียบร้อยไปแล้วก็ตัวของฮูเลน่าก็กูว่าตกหลุมรักอีกแล้ว
ก็เหมือนตอนตอนแรกเขาเหมือนจะต้องมาแบบว่าเพื่อความเป็นความแค้นแล้วไงต้องมาเหมือนจะต้องชำระความแค้นครั้งนี้ด้วยการจัดถังซานแต่
เออ ใช่
เออ
พอมาเจอในสถานการณ์มันเป็นฉากแบบซีนช่วยเหลืออีกแล้วอะ
ใช่
จริง
ก็เหมือนแบบ
ติดหนี้บุญคุณอีกแล้ว
เออ
แล้วก็เลยแบบอืมเกลียดไม่ลง
แค่เหมือนแบบพอเห็นโผล่มาตอนตัวเองกำลังบาดเจ็บหนักก็แบบ
หนีไป
เหมือนคิดถึงแบบ
ยี่ถึงแบบว่าให้หนีไป
หนีไปแล้วก็เออสลบไปอือหือ
เออบอกแล้วว่าความรักน่ะมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต่อให้ใครหน้าไหนที่แม้กระทั่งตัวอ่าเสี่ยวเย่เอง
เนาะ อืม
อือหือ
หรือว่าเหยียนเองเหยียนหรือเยี่ยนวะเยี่ยน
เยี่ยน
อ่าเยี่ยนเองจะมาบอกว่าตอนนี้เขาไม่ใช่คนเดิมแล้ว
เออ
อ่า
เขาพร้อมที่จะฆ่าถังซานอย่างเต็มที่มาเจอภาพตอนนี้คือ <laughs> เปลี่ยนไป
เปลี่ยนเลยเหมือนเดิม
ฉันก็ไม่แคร์เพราะว่าเขาเขาช่วยฉันไว้
เขา
อืม
เออ
จะสมัยและน่าจะเป็นคนนี้แหละที่จะเป็นที่น่าจะเป็นปรปักษ์กับปิติวงศ์ในภายในภายภาคหลัง
เออ
อือหือ
<laughs> อีกทีหนึ่ง
ใช่
อ่ะก็มารอดูกันต่ออีกทีหนึ่งในอี
อืม
พี หน้าละกันนะครับ
ครับ
โอเคแต่นี้ก็จบแล้วสำหรับ Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน อี พี ที่สองร้อยเจ็ดนะครับก็หวังว่าจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ภูตถังซานแล้วก็แท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้น้องสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ